เดินเร็วแล้วครับ ดูนะครับออกมานี่เดินขวาเลยโอเล่ต้องชกแบบนี้เลยครับถึงจะถูกต้องเลยครับถูกแผนนะครับไปยืนคุยไม่ได้ดูนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำ ดาวพระศุกร์ก็ล็อกเอาไว้ วงนอกนี่อาวุธนี่จัดจ้านอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะแข้ง โอเล่ก็ต้องชนครับชนนะครับเอาเบียดเข้าไปปล้ำใน โอ้โห นี่โดนความเก๋าเททิ้งไปอีก
จะได้ก็มาโดนหักทิ้งอีกครับโอเล่เอ้าเตะขวาเข้ามา น้ำมันคนละหนึ่งดอกดาวพระศุกร์เกี่ยวมาเตะตัดล่างยังไม่ได้ครับอ่ะ อยากอีกครั้งครับกรรมการยกนี้โอเล่เดินเข้าหาเตะขวาเข้าไปซ้ายโต้ขึ้นมาจากดาวพระศุกร์ครับโอเล่โอตัวนี้ยังไม่ฟาดครับยังคว้าไม่ได้ ล็อกไปล็อกมาดาวพระศุกร์มัดแขนไล่แขนสู้ครับ
โอ้โหสนุกเลยนะครับโอเล่เบียดดาวพระศุกร์วงนอกดีนะครับวงในพยายามจะไล่แขนเอาไว้ตีสู้หรือเปล่าโอ้แต่ถ้าหยุดไม่ได้ดูโอเล่มาแต่ละเม็ดก็แรงๆเอาแล้วครับดาวพระศุกร์เริ่มจะไล่แล้วก็ตีสู้ด้วยครับไม่ยอมง่ายๆครับ
ต้นของพี่ปลายผมขอได้หรือเปล่าครับปลายผมขอได้หรือเปล่าครับเตะไปเตะคืนครับ วงในมัดแล้วเลื้อยไป ลมลันพันตูตีขวาครับ หน้าสกูมาแล้วดีครับแทงเข่าขวาครับโอเล่ ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ยังไม่โต้ครับ
เอาละครับเกมเริ่มดูเดือดเต็มร้อยครับโอเล่เดินหน้าเข้ามาหาดาวพระศุกร์พยายามยิงหมัด โอเล่เดินขวาอีกครั้งครับ อ้าวดาวพระศุกร์เตะขวาโอเล่เตะขวาคืน จับในได้โอเล่โอ้โหลูกนี้เด้งเข่าขวาครับได้ครับโอเล่มาแล้วเพลงเข่าจากนักชกดาวรุ่งครับ
อาศัยความใหญ่นะครับห่มไปเรื่อยนะครับโอเล่อยู่นอกนี่ดาวพระศุกร์ดูลูกขวางแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมเอาดูนะครับวงในจังหวะการจับนี่แข็งแรง แล้วก็เริ่มจะได้ใจแล้วนะครับโอเล่เบียดเข้าไปดาวพระศุกร์มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้แล้วก็เล่นวงนอกครับออกซ้ายออกขวาแล้วมีแข้งคอยโต้ โอ้โห เวลาคืนนี้คืนสวยเลยนะครับแข้งของดาวพระศุกร์
นี่ครับลูกหนักเป็นของดาวพระศุกร์ครับส่วนลูกขยันนี่โอเล่ถือว่าได้เปรียบครับเอามีดีคนละอย่างครับมวยคู่นี้ แพ้ชนะเดี๋ยวจะรู้กันยาวๆครับเอาดาวพระศุกร์เตะขวาโอเล่จับในเสียบซ้ายเข้ามาดาวพระศุกร์ยืดสู้เสียบซ้ายคืนเอาละครับได้มาคนละดอก เสียบขวาคืนจากด้านโอเล่ครับ ดาวพระศุกร์ครับยิงหมัดขวาเอาแลกกันครับหมัดกับศอกครับ
วงในครับเขย่ามาตีขวาตีเข่าขวาไปครับ นี่กระชากมากระชากมาแล้วแทงครับ แต่ว่ากองเชียร์มุมแดงก็ยังอย่างต่อเนื่องนะครับนักชกชาวต่างชาติลูกศิษย์ในค่ายครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ตีขวาไปตีคืน ตีเข่าขวามาโอเล่ดาวพระศุกร์เหน็บไปตีมา อ้าวแยกมาก่อนครับช่วงปลายละยกที่3มานะครับ เตะขวาไปโต้คืนด้วยแข้งขวาคนละที
มียาฉีดมา 200,000 บาทด้วยนะครับดาวพระศุกร์นะครับมาดูว่า2ยกที่เหลือนี้โอ้วงในโอเล่พยายามจะเน้นจะเค้นกดลงมาตีนะครับดาวพระศุกร์ไม่ยอมพยายามจะขวางหน้าแล้วก็แทงสู้โอ้เกมนี้ถือว่ายังเร้าใจเลยนะครับคู่นี้
เอาละครับยกนี้ดาวพระศุกร์นี่ยังไงครับโดนทางด้านโอเล่เดินดับเครื่องชนครับ ดาวพระศุกร์พยายามดึงลำตัวโอเล่เสียบซ้ายเอาละครับจับในเสียบขวาเข้ามาครับโอเล่ดาวพระศุกร์เริ่มจะพลิ้วไม่ออกครับ โดนเกมปล้ำจากโอเล่เข้าไป
นี่พยายามต่อยหมัดลำตัวไว้ก่อนเลยครับแต่โอเล่ไม่สนใจครับพอถึงตัวนี่ครับจังหวะนี้ตีแล้วก็ดาวพระศุกร์เททิ้งเลยครับแข้งซ้ายติดเบรกไว้ นี่ครับเสียบเลยครับแม่จังหวะกระทุ้งไว้ก่อนเลยครับดาวพระศุกร์โอเล่ถึงตัวเด้งไปดาวพระศุกร์เด้งคืนวงในเอาหมุนมาเด้งไปเด้งคืน แล้วนี่ครับได้เหลี่ยมสุดท้ายครับโอเล่
เอาละครับ
เอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปนี่นะครับดาวพระศุกร์ไม่กลัวแล้วด้วยดูจะมั่นใจนะครับวงในนี่ก็สู้ด้วยโอ้โห จะไปหักเขานะครับแต่ว่าไปเสียเหลี่ยมลูกกำนันนะครับลูกกำนันเฉยๆนะครับไม่มีอะไรต่อท้าย
เอาจับไหนต่อครับโอเล่มัดสู้ดาวพระศุกร์ก็พยายามเค้นออกมาในช่วงกลางยกที่ 4 ครับ ไปโดนหักเสียหลักสีเหลี่ยมหลายครั้งนี่ดาวพระศุกร์ดูว่าเรี่ยวแรงจะเหลือเท่าเดิมหรือเปล่าครับเอาโอ้ยตบหมัดขวามาลูกนี้น้ำกระจายครับ โอเล่จับในได้พลิกได้เด้งเอาขวาด้วยเขาเนี่ยพลิกได้เอาละครับจังหวะนี้ดาวพระศุกร์เริ่มจะโชว์ผลงานได้ดีครับพี่อาลี
โอ้โหบรรยากาศนี่เร้าใจเลยนะครับมาถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกจริงๆนี่แหละครับดาวพระศุกร์อาศัยความเก่านะครับคอยไล่แขนหมุนตีไปเรื่อยไม่ยอมมีหมัดคอยบวกด้วยเอาลูกขวางโอเล่ขวางยังไงอัดฉีด200,000ด้วยนะครับให้กับดาวพระศุกร์
เอาละครับเงินไม่น้อยครับอัดฉีดแบบนี้นี่ดาวพระศุกร์สู้ตายแน่นอนครับเอาละครับโอเล่จับในเขียนไปเด้งเข่าขวาแล้วลูกเสียบขวาโต้เอาละครับได้มาคนละดอกครับ สถานการณ์บนล็อกนี่ปั่นป่วนนะพี่อาลี
โอ้ดูจะช้าลงไปเลยครับโอเล่ดาวพระศุกร์มั่นใจโอ้มีหมัดคอยบวกแล้วไหนนี่ตีเอาไว้เอาแล้วครับวงในโอเล่เริ่มจะตีได้ไม่ถนัดแล้วครับเริ่มมองพี่เลี้ยงแล้วครับ
เอาละครับ จากนี้ไปครับกดดันล้วนๆครับทั้งคู่จับได้โอ้ยกระโดดเข่าลอยสองชั้นครับโอเล่ ได้มาหนึ่งดอกครับโอเล่เอาละครับ ยังต้องกดดันกันต่อไปครับ
พยายามลุยเดินเข้าหาแล้วครับโอเล่เตะไม่โดนอ้าวแม่ไม่โดนแล้วตัวเองไปเสียหลักขาอ่อนด้วยนะครับแบบนี้เสียหายหรือเปล่าครับเอาเตะไปดาวพระศุกร์เสียบคืน ในครับพยายามตีพยายามเหน็บมาครับโอเล่ แยกมาก่อนนะครับช่วงปลายยกที่4โอเล่ขยโยกขยโยกขยับขยับเข้าไป เตะไม่เตะเอาแข้งขวามาครับดาวพระศุกร์พยายามตั้งเข่าเสียบคืน วงในถึงตัวแต่ว่ายังดูตีไม่ถนัดนะครับหมดยกที่4
ดาวพระศุกร์นะดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับมียาฉีดมา200,000ด้วย คอยล็อกเอาไว้แล้วก็ตีโต้ตลอดไม่ยอมครับโอเล่นี่เบียดไปเบียดมามวยหนุ่มสดนะครับก็ออกอาการแผ่วออกอาการยุบให้เห็นแล้วครับ
นี่นะครับยกนี้ยังมีเวลาครับโอเล่โอ้ย เด้งได้ไปโดนตัดล้มลงไปอีกครับมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ครับโอเล่จับในมาเสียบซ้ายเข้าไปดาวพระศุกร์ตอนนี้ก็พยายามใช้ประสบการณ์เข้ามาเบรกเกมครับ
จับขจับครับโดนอะไรหรือเปล่าครับดาวพระศุกร์ครับ ขยับห้องเครื่องเดี๋ยวครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับกระจับมีปัญหาครับ ไปผูกไปมาให้เรียบร้อยครับแม่เพื่อความต่อเนื่องของเกม
เอาละครับ ได้พักหน่อยหนึ่งด้วยนะครับดาวพระศุกร์ โอ้โหดูว่ายกสุดท้ายแล้วนะครับ
อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยครับ เสียดายแทนโอเล่ครับกำลังเดินเกมดีๆครับ สุดท้ายแล้วกระจับไม่เป็นใจครับ นี่ครับเสียงเชียร์ครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ครับ นี่ครับนี่เป็นเสียงเชียร์นักชกต่างชาตินะครับพี่อาลี เชียร์เป็นภาษาไทยชัดเจนครับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ครับ
เสียงนี่ ทีไปหมดเลยนะครับกองเชียร์ มากันไม่ต่ำกว่า30 คนเลยครับกองเชียร์ชาวต่างชาติที่รวมใจกันมาเชียร์ดาวพระศุกร์ในวันนี้ครับ
นี่ครับ ช่วงดูแลนักมวยก็ฟังเสียงเชียร์ไปก่อนครับ นักมวยชกที่จะมีเชียร์อยู่ 2 คำครับ สิทธิ์มนชัยอีกคำหนึ่งครับ ถือว่า เชียร์ทั้งใจครับ โอ้เลยตอนนี้โอ้อยากจะให้ผูกจับเร็วๆครับร่างกายต้องการปะทะครับคุณเอกชุมพรครับ จ้องไปที่มุมแดงครับโอเล่เอาละครับเสร็จสักทีครับมาโอเล่นี่มารอที่กลางเวทีซะแล้วครับ
โอเล่ก็พยายามจะติด speed แล้วนะครับกับเวลาที่เหลืออีก2 นาทีครึ่งนะครับเบียดเข้ามาปล้ำในดาวพระศุกร์ก็ปล้ำรัดเอาไว้นะครับล็อกเอาไว้ไม่เปิดโอกาสให้โอเล่นั้นได้ตีได้ถนัดนะครับโอเล่แทบจะวิ่งเข้าใส่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดาวพระศุกร์นี่แหละครับที่บอกว่าความเก่ากระดูกมวยไม่ได้มีไว้ต้มซุปครับ
ก็ยังมีลูกฮึดครับโอเล่ดาวพระศุกร์เตะซ้ายเข้ามาโอเล่ถึงตัวเสียบซ้ายเข้าไปนี่ครับล็อกขวางหน้าดันแทงโอ้เอาแล้วครับหักได้ครับโอเล่เริ่มจะมีเสียงเฮเสียงฮาครับพี่น้องเป็นมวยบนล็อกครับ
พยายามเดินพยายามลุยครับอาศัยลูกขยันครับโอเล่ ดาวพระศุกร์ก็พยายามอาศัยลูกเก๋าครับ พยายามคุมเกมพยายามบิดเหลี่ยมเอาไว้ครับโอเล่ลุยเข้าไปเดินเข้าไป เจอแข้งซ้ายของดาวพระศุกร์ครับถึงตัววงในเข่าขวาพยายามเสียบครับ
เอาแล้วครับเรียกว่าพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่นะครับเวลาเหลืออีก1 นาทีครึ่งจะทันหรือไม่ทันดูว่าดาวพระศุกร์ก็เริ่มจะแผ่วเริ่มจะยุบเหมือนกันนะครับอยู่ที่โอเล่แล้วนะครับจะทำผลงานได้ขนาดไหนนะครับกับเวลาที่เหลือ
โอเล่ก็ในล้วนๆครับ หวังจะใช้ความสดให้ ดาวพระศุกร์นี่หมดแรงให้ได้ครับโอเล่วิ่งเข้าไปหาดาวพระศุกร์ก็รักษาระยะห่างครับ ขวางหน้าเอาไว้ดาวพระศุกร์นี่แหละครับเผาเวลาไปในตัวครับดาวพระศุกร์
โอ้ตีไปเรื่อยเลยครับอาศัยลูกขยันนะครับดาวพระศุกร์ก็ไม่ยอมนะครับคอยไล่แขนแล้วก็มีแทงสู้ตั้งกำแพงกันเอาไว้เบียดเข้าไปมีหมัดสลับไปก่อนเอา เบียดปล้ำในตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ครับยังมีเวลาครับโอเล่ วิ่งเข้าไปหาครับตอนนี้คิดอะไรต้องรีบทำครับดาวพระศุกร์เตะขวาเบรกเกมมาโอเล่ต่อยหมัดขวาค่อมรัดในเอาไว้ครับโอ้โหแบบนี้ดาวพระศุกร์ก็บอกว่าแหมพอได้หายใจครับ
เดินเข้าไปครับโอเล่ หมัดขวาครับพยายามทิ่มเข้าไปครับ เจอแข้งซ้ายต่อยซ้ายคืนสับไปก็ยังไม่โดนครับแต่ว่าสุกก็กอดไว้ก่อนเลยครับ
เรียกว่าต้องรัดเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยๆนะครับเวลาเหลืออีก10 กว่าวินาทีเท่านั้นก็เริ่มจะเดินช้าลงไปแล้วเลยครับโอเล่ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับวันมาเจอกับนักชกรุ่นเก่านี่ก็สู้ยันหยดสุดท้ายเหมือนกันพยายามจะเดินต่อยหมัดสับศอกแต่มันไม่เข้าจุดโฟกัสเลยครับ ครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ มียาฉีด 200,000 บาทด้วยนะครับดาวพระศุกร์
โอ้โห200,000เลยนะครับปิดท้ายแบบนี้ครับ คะแนนอย่างเป็นทางการครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับเป็นดาวพระศุกร์ครับ รุ่นพี่เก๋ากว่าเอาชนะคะแนนโอเล่ไปครับยินดีกับดาวพระศุกร์ด้วยครับ และก็เป็นกำลังใจให้โอเล่ครับ นี่คือความมันทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับทีมงานเพชรยินดีนะครับขอบพระคุณทุกท่านราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีสวัสดีครับ